มาในช่วงที่สามของรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬาทางช่อง T Sports เจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬาครับเรามากันที่นี่อำเภอเกาะจันทร์หนึ่งอำเภอของจังหวัดชลบุรีที่นี่เขามีกีฬามวลชนคนพื้นที่ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์วันปิดการแข่งขันวันชิงชนะเลิศวันเล่นกีฬามวลชนสนุกแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับมากันที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็เป็นฟุตบอลภาคสนาม เป็นสนามหญ้าจริงก็ต้องใช้หัวลากนะครับในการที่จะเข้าไปสู่บริเวณงานนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของชุมชนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงครับตอนนี้มีการเริ่มการแข่งขันไฮไลท์ก็อยู่ทั้งคู่ชิงประชาชนคู่ชิงอาวุโส แล้วก็ยังมีฟุตบอลคู่พิเศษนะครับเป็นศิลปินคนแคระ นะครับเจอกับบรรดากลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็ชุมชนด้วยนะครับกิจกรรมนี้น่าสนใจนะครับก็เอาเป็นว่าพี่เชาเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยไม่ไกล นะครับก็เป็น อำเภอสุดท้าย ก่อนจะถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี่คืออำเภอเกาะจันทร์ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับและอาหารการกินวันนี้น่าจะเพียบพร้อมนะครับอ่ะไปติดตามนะครับเสียงดังๆแบบนี้มีความสนุกอย่างแน่นอนครับวันนี้สำหรับรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬาของเราครับ
การแข่งขันฟุตบอลท่าบุญมีครับครั้งที่สองชิงถ้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นฟุตบอลขนาดเก้าคนไม่มีล้ำหน้าเปิดให้ชมฟรีภาพโดยรวมถือว่าจัดการแข่งขันได้ดีมากครับมีคณะกรรมการฝ่ายต่างๆอาหารเครื่องดื่มดูแลนักกีฬาและกองเชียร์คนที่นี่ร่วมแรงร่วมใจส่งเสริมดีจริงๆครับ
ชลบุรีนั้นเป็นเมืองกีฬาภายใต้ท่านนายกวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีวันนี้ที่ท่านติดภารกิจด้วยที่จริงท่านจะมาเป็นประธานปิด กีฬาในครั้งนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกสมยศพันธุสรเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลอยู่ตรงนี้ขอขอบคุณท่าน ผู้จัดการณัฐกวินปรีดาสุจิตมอบเงิน เป็นเงินรางวัลแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งที่จะให้มีการแข่งขันที่ เอ่อขึ้นไประดับจังหวัดได้ ถือว่างานแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเงินรางวัลค่อนข้างสูงค่อนข้างสูงนะฮะที่แล้วก็มีนักกีฬานักฟุตบอลนั้นมาทั่วสายอาทิตย์อยากจะเห็นคณะกรรมการแล้วก็ให้คณะกรรมการนั้น ให้จัดอย่างนี้ทุกๆปี ชาวต่างจังหวัดหรือชาวต่างอำเภอนั้น มาในอำเภอเกาะจันทร์อย่างน้อยก็ต้องมากินข้าวมาเติมน้ำมัน มากินส้มตำถ้ามากินส้มตำนั้นผมว่า คน ชาวบ้านปลูกมะละกอก็ขายมะละกอได้มันก็เป็นวัฏจักรในการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งกีฬาก็มันจะพ่วงกันหมดก็อยากจะฝากทุกท่านถ้าเป็นท่านผู้นำหรือไม่ผู้นำก็แล้วแต่ถ้าท่านรักในกีฬาขอขอขอเชิญปีหน้าจัดให้ใหญ่กว่านี้ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนแล้วขอบคุณนักกีฬาทุกท่านที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันอย่างสนุก ที่แรกคิดว่าคุยกับคณะกรรมการไปปรึกษาผมว่ากลัวเงินรางวัลสูงแล้ว นักกีฬาจะเล่นกันหนักเหมือนก็จะมีการปะทะกันแต่ครั้งนี้ถือว่าเล่นกันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องเล่นกันแบบสนุกสนานถือว่ากีฬานั้นเป็นสิ่งที่บันเทิงแล้วก็ ออกกำลังกายอย่างหนึ่งได้มีเพื่อน ฝูงแต่ละวงการมาร่วมด้วยกันครับ
โบ๊ทได้สนับสนุนกีฬาฟุตบอล ต้านภัยยาเสพติดนะครับโบ๊ทก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของ การเล่นกีฬา โบ๊ทเลยแบบได้สนับสนุน นักกีฬาในพื้นที่หรือว่า ในในบริเวณใกล้เคียงนะครับให้มามาเล่นกีฬาครับเพื่อที่จะได้ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดด้วยครับ
นายสมยศรังสอนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามีเรื่องการกีฬาในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านสจนั้นและก็หลานโบ๊ทนะครับหลานชายนะครับที่เห็นเล็งความสำคัญของกีฬา ต่อต้านยาเสพติดหรือ คือให้ชุมชนให้มีความสามัคคีทางองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นก็ได้จัดกีฬาฟุตบอลนี่ทุกปีนะครับ ทั้งเล่นกันทั้งตำบลครับสิบสองหมู่บ้านนะครับ นั้นเราก็บอกแล้วการกีฬาเราคนเมืองชล เราต้องต่อต้องเรื่องกีฬาสนับสนุนเต็มที่ทางอบตนะครับเรื่องต่อต้านยาเสพติดแล้วก็จะ ให้มีแหล่งท่องเที่ยวเราก็ชวนคนอื่นมาเตะบอลแล้วก็ได้มีการขยายแหล่งท่องเที่ยวคือว่าเราก็แนะนำว่าเรามีคลองหลวงรัชโลธร อันเนื่องจากพระราชดำรินั้นให้ชาวบ้านเขารู้จักทั้งจังหวัดและก็จังหวัดอื่นนะครับ
อ๋อโครงการหน้าก็จะมีสนับสนุนเกี่ยวกับ ของกีฬาของโรงเรียนต่างๆนะคะแล้วก็ในหมู่บ้านค่ะแล้วก็กีฬาผู้สูงอายุด้วยค่ะ
นอกเหนือจากกีฬามวลชนแล้วยังมีกีฬาฟุตบอลถือว่าเป็นไฮไลท์ของกิจกรรมในวันนี้มีรุ่นประชาชนรุ่นอาวุโสอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปมีแข้งดาวเด่นดาวโรยในรายการฟุตบอลท่าบุญมีครับมากมายครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชาคิดกอเซมนะครับ ชื่อเล่นชื่อนาดีนะครับ ตอนนี้ผมอายุ สิบเก้า ปีนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับผม ผมเคยคัดติดที่โรงเรียนระยองวิทยาคมนะครับ แล้วก็ติดที่โรงเรียนสนามชัยเขต แล้วก็ติดที่โรงเรียนอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีเลยนะครับ แบบให้คนได้มาออกกำลังกาย ส่วนทีมของผมก็คือทีมท่าบุญมีครับผมนัดชิง ผมได้บอลน้อยไปหน่อย แล้วก็เหมือนทีมเราโดนเร็วด้วยครับ มันก็เลยทำให้เกมของเรามันแบบช็อตๆไป
เกมในวันนี้ก็ มีความแบบขับเคี่ยวกันได้ดีครับเล่นดีทั้งสองฝ่ายครับ
เราเป็นคนที่เซฟหลายๆลูกตอนที่อยู่ในเกม
ครับผม
ตอนนั้นบาดเจ็บด้วยเป็นไงมั่ง
ตอนนี้ไอ้หัวเข่าแบบกระตุกนิดหน่อยครับ ครับผม
แล้วนัดชิงลงได้ไหมเนี่ย
น่าจะห้าสิบห้าสิบอยู่ครับ
แล้วจุดโทษนี่เป็นไงเรารับได้ด้วยนะ
ครับผม
รับได้กี่ลูก
รับได้ลูกหนึ่งครับ
นะ
เซฟได้ลูกหนึ่งครับผม
แล้วเขายิงไม่เข้า
ครับผมยิงยิงไม่เข้าลูกหนึ่งครับ
พูดถึงรายการรายการนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
รายการนี้ก็เปิดโอกาสให้ทั้งเด็กแล้วก็เยาวชนหมู่บ้านใกล้เคียงครับผมได้มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันครับ
ร้อยตรีเสิร์ชลุนุชนะครับประวัติการเล่นบอลนะครับถ้วยงอ ธนาคารทหารไทยแล้วก็นักเตะ กองทัพบกนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับ เป็นเกมที่สนุกมากครับเป็น หน้าสืบสานต่อไปครับเพราะว่า ให้ชาวบ้านได้เล่นกันให้พี่น้องได้ออกกำลังกายกันนะครับ
คนอายุ ห้าสิบ ปียังเตะฟุตบอลดูสิครับร่างกายใบหน้าสดใสบรรยากาศชีวิตเพิ่มเติมไปอีกนานทีเดียวครับในงานกีฬาท่าบุญมีตรงนี้ คณะกรรมการยังเชิดชูผู้ชมที่อายุสูงวัยเข้ามาชมการแข่งขันทุกๆครั้งที่บรรดาลูกหลานเป็นฝ่ายจัดที่สนามโรงเรียนวัดท่าบุญมี
ชื่อสนิทอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบหนึ่ง
เก้าสิบหนึ่งดูบอลวันนี้ที่ลูกหลานเตะกันเนี่ยพ่อมีความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็ดูเพื่อกีฬาดูว่ามันสนุกสนุก
สนุกแล้วเชียร์ใครในดวงใจไหม
ก็ คือว่าระหว่างเล่นเราก็ดูทั้งสองฝ่าย
เราก็เชียร์ทั้งสองฝ่ายเพราะมันลูกหลานเราทั้งนั้นใครจะแพ้ชนะมันก็ลูกหลานเรา
ใช่ เป็นเกมกีฬาไป
ชื่ออะไรครับ ชื่อพ่อประสิทธิ์นะครับ มาดูบอลทุกวันทุกวันนี่มีเชียร์ใครไหม
ก็เชียร์ทั้งสองฝ่ายครับ
เชียร์สองฝ่ายเพราะอะไรถึงเชียร์สองสองทีมเลย
คล้ายๆว่าลูกหลานของเราเท่านั้น
จากการร่วมไม้ร่วมมือกีฬาฟุตบอลท่าบุญมีครับครั้งที่สองประสบความสำเร็จดังภาพที่ปรากฏครับทุกคนให้ความร่วมมือทุกคนสนุกใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มสุขภาพกายสุขภาพใจดีทั่วหน้ารายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬาของเรา
บนถนน ที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า
ทางช่อง T Sports เจ็ด ขอชื่นชม
แสงตะวันส่องออกมา
ณตรงนี้ครับ
ทำให้ฟ้าดูสดใส ในวันนี้
ชมรมจักรยานอำเภอเกาะจันทร์
ที่เธอเศร้า มีความเหงา
สมาชิกทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคน
ในหัวใจ
กิจกรรมของพวกเรานะคะก็
น้ำตา ที่เคยไหล
จะไปปั่นตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆที่อ่างเก็บน้ำ
แต่หัวใจ ต้องไป ต่อ
คลองหลวง
ขอ
รัชโรธร
ให้เธอ
นะคะแล้วก็เราก็จะปั่นกันทุกๆเช้าทุกๆเย็นเพื่อให้สุขภาพเนี่ยแข็งแรง
ให้เธอจงสู้ต่อไป
นอกจากนั้นเรายัง กิจกรรมของเรายังสร้างสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ
แม
อยากจะชักชวนคนที่
เส้นทาง
ไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อย
ลำบากยากเย็นเพียงใด
เริ่มเริ่มออกกำลังจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง
มืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลาย
แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน
ยุพาเปลี่ยนกสารนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลท่าบุญมีค่ะ
ของเราคงอยู่ไม่
วันนี้มาเอาอาหารมาในในกลุ่มของหมู่บ้านนะคะ
ไกล แต่เราไม่ท้อ
เอามา
เรายังมีกำลังใจ
เลี้ยงนักกีฬาค่ะ เพื่อความสามัคคีในชุมชน
ฟ้ายังสดใส
แล้วก็ อะไร
ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน
อ๋อเพื่อความสามัคคีในหมู่บ้านนะคะ
วันนี้มีอาหารอะไรบ้างครับ
โอ้มีหลายอย่างค่ะ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
มี มีหอยทอด มีลาบหมู มีทอดมัน แล้วก็มีต้มจืดปลาแดดเดียวค่ะ
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป